ค่ะทุกคนนี่ก็คือวัดนะคะ วัดธรรมรังสีเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาทำบุญไหว้พระนะคะ อันนี้คลิปนี้ทำตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 เมษายนนะคะ ใกล้ๆสงกรานต์ที่วัดไทยในนครเมลเบิร์นนะคะ วัดธรรมรังสีค่ะ เป็นวัดไทยประจำนครเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้อากาศหนาวรถเยอะนะคะทุกคน วันนี้เป็นเวลาก็เกือบ 10 โมงเช้าแล้วค่ะ แต่ไม่มีแดดนะคะ อันนี้คือถ้าใครมาก็คือจะสังเกตเนี่ยค่ะ ประตูวัดจะเป็นแบบนี้เลย รั้วและประตูวัดนะคะ เผื่อใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเมลเบิร์นนะคะ อยากมาไหว้พระทำบุญก็มาได้นะคะ ค่ะ วัดนี้คือวัดธรรมรังสีนะคะ เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ ค่ะ เข้ามาดูในวัดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ส่วนนี้คือเข้ามาในวัดก็จะเจอเป็นตึกต่างๆนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปประจำวัดค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับต้นโพนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ ดูข้างหลังพระพุทธรูปทุกคนจะสังเกตเห็นต้นโพนะคะกำลังโตค่ะ อีกไม่นานก็คงได้เป็นร่มไม้ของวัดนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าวัดพอดี ส่วนเวลาเดินเข้ามาตรงนี้ทางวัดเขาก็จะจัดโต๊ะไว้ให้เราสรงน้ำพระนะคะ เนี่ยค่ะ มีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ไว้ให้เราสรงน้ำพระได้ค่ะ เราเข้าไปดูข้างในวัดกันค่ะทุกคน ไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนค่ะ อันนี้คือเพื่อนๆที่มาทำบุญนะคะ เพื่อนๆคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างในวัดไหว้พระในวัด แล้วก็สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ทำบุญ แล้วตอนนี้คือเราเตรียมออกมาใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพระก็จะเดินออกมาให้ทุกคนใส่บาตรกันค่ะ แต่เราจะถวายอาหารก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเอาข้าวมาใส่บาตรต่างหาก เพราะว่าพระท่านจะฉันในบาตรเลยนะคะ ท่านจะเอาทุกอย่างใส่รวมกันในบาตร แล้วก็ฉันทีเดียวค่ะ เป็นเพลเป็นถวายเพลนะคะ นะคะ ท่านก็จะมารับข้าวนะคะ ให้เราใส่บาตร มีแต่ข้าวนะคะ แล้วก็ท่านก็จะไปตักอาหารที่เราถวายก่อนหน้านี้แล้วนะคะ บนโต๊ะใส่ในบาตร แล้วก็ท่านก็ฉันจากบาตรเลยค่ะ นะคะ มาดูกันค่ะ ทุกคนคะเพราะว่าวันนี้ เราไม่ได้ มีเวลาถ่ายรูปหรือทำวิดีโอนะคะ รูปส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปที่เป็น รูปเฉยๆที่เราเอามาประกอบ การเล่าเรื่องให้ทุกคนได้มองเห็นภาพนะคะว่า เราทำแบบไหนประมาณไหนนะคะ ก็คล้ายๆกับที่ไทยนะคะแต่ว่าที่ไทยเราจะถวาย จังหันก็คือมื้อเช้านะคะแต่ที่นี่เราจะถวายมื้อเดียวเลย ก็เป็นถวายเพลไปเลยนะคะแต่ว่าก็มี บิณฑบาตถวายอาหารสวดมนต์ ไหว้พระถวายสังฆทานเหมือนกันกับที่เมืองไทยนะคะ ส่วนนี้คือถวาย สังฆทานแล้วก็พระไตรนะคะ เนี่ยค่ะ ถวายสังฆทานแล้วก็พระไตรแล้วก็ มีกรวดน้ำนะคะกรวดน้ำ แล้วก็ มีเดี๋ยวมีรับ น้ำมนต์จาก ท่านเจ้าอาวาสนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆบ้านเรานะคะ
ค่ะทุกคนหลังจากวัดเราก็จะมาซื้อของนะคะ เป็นร้านเอเชีย เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ห้างในตัวนะคะ ดูค่ะ แฟนถือ เสียดายตอนที่ซื้อของไม่ได้ถ่ายในร้านค่ะ เป็นผักเป็นอาหาร เป็นของแห้งที่เป็นของเอเชียทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู มีร้านขนมปังน่ากินมากค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเข้าไปซื้อขนมปังมา แต่ของน่ากิน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูร้านขายผักของเอเชียค่ะ เป็นของคนจีนนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ได้พุทราด้วย ได้พุทราจีนค่ะ เป็นพุทราสด ดีใจมาก อยากกินมาก เพราะว่าปีที่แล้วกลับไทย จะได้กิน นะคะทุกคนเป็นร้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ Asian Grocery มีทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อกี้เข้าไปซื้อของเข้ามาแล้วออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู มือนึงเข็นรถเข็นมือนึงถ่ายไม่ไหวนะคะ นี่ค่ะทุกคนอีกร้าน นี่ก็เป็นร้านเอเชียนะคะ ร้านนี้มีผักเต็มเลยค่ะ มีผักเป็นผักเอเชียแตงโม อันนี้ค่ะ มีผักเต็มเลย Sorry ออกไม่ได้ สะดวกสะดวกทุกคน ยาว นี่ค่ะ นี่คือผัก แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีของเอเชียเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้มีของเอเชีย มีบวบมีอะไรด้วย มีมะระมีพริกนะคะ ข้าวโพดทุกสิ่งอย่าง ค่ะ ของเอเชียทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ อันนี้คือในส่วนของ ศูนย์การห้างสรรพสินค้านะคะ แฟนซีมาก อยากพาทุกคนออกจากฟาร์มสักวันค่ะ ดูแต่แกะดูแต่ฟาร์มบางที่ก็เบื่อเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้ร้านจิวเวลรี่ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมาตรงนี้บ่อยนะคะ ไม่ค่อยมาบ่อย แฟนไปแล้วค่ะ เดินเร็วมาก ฝรั่งเขาจะเดินเร็วอย่างนี้กันทุกคนนะคะ ร้านความงาม เนี่ยค่ะ ครอบครัวทำนะคะ ทำเส้นหมี่ เดี๋ยวให้เงิน นะคะ เก่งมากเลย ทำเส้นสดนะคะ ดูค่ะ ดู ฝีมือมากเลยค่ะ ได้แล้วดูน่ากินมากเส้นสด อันนั้นอีกคนเป็นคน นวดแป้งนะคะ โอเค บรรยากาศข้างในค่ะ บรรยากาศในร้าน เยี่ยมมาก Say hello. Say hello.
ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ พามาทำบุญ หวังว่าทุกคนจะอิ่มบุญไป ด้วยกันนะคะ แล้วก็เมื่ออิ่มบุญแล้วเราก็ต้องมาอิ่มท้องค่ะ มากินพาทุกคนมาเดินช้อปปิ้งมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูว่าคลิปหน้าจะทำคลิปอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับชามก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บาย